มันทำให้หนังมีกลิ่นอื่นอ่ะ
กินอะไรครับ
อาจจะเป็นกลิ่น หยาดแย้ม
หยดย้อย
ยุ่ย
จำไม่ได้
เละไปเลย
ที่ว่าแย้มโผล่มาแบบมันวิกไปหน่อยอ่ะมันดูออกมันเขาใส่วิกไงเขาไม่ได้ตัด
อ๋อ
คอสตู
สามสองหนึ่ง
ยังยังยัง
รีบอ่ะรีบอ่ะ
ยังยังยัง
รีบจัง
ยอกยอกยอก
ให้ฝรั่งด้วยอ่ะ
กัดไอ้กัดเอ้ยลังไอ้เหี้ย
โอ้โหเก็บแต้ม
ที่มัน dark dark แบบสี dark dark อะไรเงี้ยชอบเรื่องอะไร
ชอบไปเร่งเสียงมันเร่งเร่งแสงมันให้สว่าง
Welcome ทุกคนอยู่กับปั่นว่างั้น และเราอยู่กับนี่ครับเกมนี้เลยรับบทเป็นอีกแล้วไม่ใช่ตั้งโต๊ะตบ
อ๋อต้องเดินอ๋อ
แต่ว่าวันนี้ธีมจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยอะไรกันก็แล้วแต่นะครับฝากทุกคนร่วมบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารกับพวกเราเกจิอาจารย์นะครับด้วยการกด subscribe ครับกดไลค์ให้กับพวกเราครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อที่จะได้อยู่เป็น community แล้วก็เล่นเกมแบบนี้ด้วยกันตลอดไปนะครับโอเค วันนี้กติกาเป็นยังไงไปฟังครับ
กติการายการตั้งโต๊ะตบมีอยู่ว่า ให้ผู้เล่นแต่ละคนบอกชื่อตัวละครในภาพยนตร์ที่ทีมงานกำหนดให้ ผู้เล่นคนไหนกดกระดิ่งและตอบได้เยอะที่สุด ผู้เล่นคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
มาแล้วครับโอ้โห
โอ้ย ง่ายเหมือนกันนะวันนี้
อ่ะ
ปลอมได้แล้ว ปลอมแล้วปลอมอีกโอเคธีมแรกเป็นธีมอะไรครับ
ธีมแรกนะคะให้บอกชื่อตัวละครในหนังธี่หยด
ธี่หยดสองภาคเลยเนาะ
รวมเลย
โอเค
สามสองหนึ่ง
อุ้ยเฮีย้
โอ ย
จ่าพัน
จ่าประพันธ์
ใช่ปะล่ะเออ
ก็คือนั่นแหละครับ
จ่าประพันธ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถ้าบอกเฉยๆจ่าประพันธ์
ก็บอกแล้วดิ อ๋อบอก
ทวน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 
เออทวนเฉยๆทำไมอ่ะใครรับบทเป็นจ่าประพันธ์วะ
บอก
แฉะพี่แฉะ
ผมชอบตัวละครเนี้ยมัน
อ๋อ
อ่า
ดูแบบ แบบ feel old school เฟี้ยวๆดี
เออเออ
มันทำให้หนังมีกลิ่นอื่น
ที่ที่ไม่ได้เป็นผี
เออ
จ๋า
มันทำให้หนังมีกลิ่นอื่นอ่ะ
กินอะไรครับ
อาจจะเป็นกลิ่น แล้วก็แย่งกูเล่นด้วยนะคือเป็นคนชง
ไม่ได้ก็แยกกันแล้วเนี่ย
ชงเองแล้วก็จะตบเองด้วยเป็นไง
เออไม่เห็นมีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ
ก็มันทำให้หนังมีรสชาติอื่นเป็น
รถอะไรครับพี่
เผ็ดเผ็ดหน่อย อะไรวะเนี่ยไม่หมายถึงว่าอ่ะถ้าสมมติว่าเรามองธี่หยดอ่ะแม่งจะมองเป็นผีจ๋ามากๆแต่ว่าพอมีฉากที่จ่าประพันธ์ออกมาด้วย
ถูก ที่จ่ามา
character เขาจากเรื่องเก่าๆอ่ะ
อืม
อ๋อ
มันทำให้คนเห็นแล้วก็รู้สึกขำตั้งแต่ยังไม่คือมันไม่ได้อารมณ์ขำอารมณ์ยิ้มมุมปากอ่ะตั้งแต่เห็นหน้าเขา
อารมณ์รู้ว่ามันมันไม่ได้ไปในธีมของหนังสุดๆอะกับคนเนี้ย
เออ แล้วแต่ว่าแล้วก็พอเขาแสดงออกมาพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ได้กลิ่นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาเป็นคนแสดงเก่งนะ
เขาเล่นดี
เล่นดีตั้งแต่เขาเป็นผู้กำกับด้วย
เขาทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็น
ใช่
ตัวละคร safe zone อะแบบถ้าโผล่มาโอเคสบายใจแล้ว
อ่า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 
อ่าอ่า
อย่างน้อยคนเนี้ยน่าจะช่วยอะไรได้บ้าง
อย่างน้อยสมมติสมมติคนที่ดูหนังแล้ว
อ่า
มันแบบ
เป็นพอเป็นหนังผีมันอาจจะดูมีความเครียดหน่อยๆ
เออ
พอมาเจอจ่าพันมันก็
อ๋อ
อืม
พ ผ่อนคลายนิดนึง
อ๋อเป็นเออเป็นช่วงแบบเขาเรียกถ้าเป็นนั่นก็คือเป็นโฆษณาขั้นอ่
อ่าประมาณ
ใช่ใช่แบบ
า
นั้นประมาณนั้น
แบบอย่างแบบไอ้เรื่องหาดินโป่งไอ้เรื่องขึ้นหิ้งเอ้ยขึ้น
เออเออ ไอเรื่องบทสวดอะไรต่างๆนาน
อ่า
ใช่ใช่
า
อืม
รู้สึกว่าเออตัวละครที่
เออ
แล้วก็มีแต่ว่าภาคแรกอาจจะไม่เท่าภาคสองนะภาคแรกอาจจะ
อุ่นใจ ใช่ใช่
ใช่
ดูแบบ
แต่ภาคแรกผมก็โอเคนะหมายถึงว่า
ตึงๆหน่อยหมายถึงว่าความหมายคือพวกแบบที่มันเป็นใส่ใส่ comedy ใส่
บทมันน้อยกว่า
ความ
อ๋อดีใช่ไหม
comedy เออ
ความผ่อนคลายของตัวละครจะไม่เท่าภาคสอง
อืมมันจะจะไม่เท่าภาคสองภาคสองจะดูแบบเหมือนมัน
คลายกว่า
คือพี่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะอันแรกมันมีเรื่องของกึ่งจริงมาใส่ไว้ด้วยแต่พออันที่สองแม่งคือประพันธ์ล้อประพันธ์ล้วนหนังแต่งล้วนอะไรเงี้ย
อืม มันแต่งล้วนใช่ไหม ก็เลยใส่ได้เยอะกว่า
อืม
ภาคแรกมันมีนี่ด้วยแหละคนที่ใช้วิกอะไอ้แก่ก็เลยแบบจ่าพันก็เลยแบบ
อ๋อ drop ไปไม่ได้เก่งเท่านั้นอืม
เป็นใช่เป็นรุ่นน้องอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละแต่ภาคนี้คือแบบบูสต์เออ
อืม
อืม
เขาแบบตัวช่วยหลักเลย
อืมอ่ะ
แต่แพ้ปอบ
รอบสองนะคะสามสองหนึ่ง
ยังยังยัง
รีบอ่ะรีบอ่ะรีบจัง
ยังยังยัง ยอกยอกยอก
สามสองหนึ่ง
ได้ไหม
ได้อาจารย์
ไอ้เชี่ยยักษ์อ่ะได้ไหม
อ่า ได้ได้พี่แบร์
ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักคำทำไมอ่ะ
พี่แบร์พี่แบร์
ก็เงียบก็เห็นเงียบกันหมดเลย
ต้องทำไงอ่ะ
อันนี้เป็นตัวเดินเรื่องไม่ได้มาเดินเล่นนะฮะ
อ๋อ
อืมอืม
พระเอกเรื่อง
เออเป็นพระเอกไงตัวเดินเรื่องไม่เดินเล่น
ชายกันณเดชน์ชอบมากตอนถอดเสื้อ
อืม
กูว่าพอเราเห็นลุคณเดชน์อะแล้วพอไปใส่ในยักษ์ตอนแรกจะตั้งคำถามเยอะมากเลยสำหรับคนดูหนังไทย
อ๋อ
อืม
เพราะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยคนที่จะต้องด่าผีแล้วเอาณเดชน์ไปด่าในแล้วลุคไม่ใช่ลูกคุณหนูไม่ใช่ลูกคนรวยไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อะไรเงี้ยเหมือนเอาไปใส่ในไอ้คนหล่อลวงอะ
อ่า
เราจะรู้สึกเหมือนมันเอ๊ะในใจได้เหรอวะแต่พอแบร์แม่งเข้าไปใส่ในบทไหนแม่งก็ได้หมด
ใช่เหรอวะเออ ด้วยความเป็นแกด้วยแหละผมว่านะ
เฮีย และคำด่าแม่งคือด่าไม่ได้รู้สึกว่าแต่งด่าคือเป็นคนเข้าใจตัวละคร
แล้ว เออเล่นเล่นอันไหนก็ก็เหมือนก็ได้หมด
ดีมากๆอืมไปกูพร้อมไปรอบต่อไปละ
รอบสามนะคะสามสองหนึ่ง
อุ้ยยังแพ้อีก
แย้ม
แย้มก็คือแม่ของ
ไม่แย้มเป็นคนตาย
แย้มเป็นคนนี่สิ
คนตาย
คนที่
คนที่สองเอ่อลูกผู้หญิงคนที่สอง
ในเรื่องสี่คนแรก ก็เป็นคนที่ห้า
อ่าใช่ใช่คนที่ห้า
ก็คือคนที่ห้าแย้ม
คนที่ห้า
อ๋อใช่เพราะผู้ชายผู้ชาย
น้องมิ้นอ่านะใช่ไหมน้องมิ้นนะมิงมิมมิม
มิมมิมมิม
อืม
อ่ามิมมาเยอะอยู่กับพี่ที่เป็นเล่นเป็นย้อย
เอ้ยคน เยอะใช่ ใช่เพราะว่า
แย้ม
แย้มไอ้เคี
ย้อย
แย้มกับย้อย
ยเอ้ยงงหมด
แย้มเป็นคนที่ตายเนาะแล้ว
ใช่ใช่
แย้ม
คนคนพี่ชื่ออะไรนะ
หยดหยาด
ญาติญาติ
หยาด
หยาดแล้วคนร้าย
หยาดหยาด
ไม่ใช่ญาติ
คนร้ายชื่ออะไร
ไอ้น้องคนเล็กชื่ออะไรวะ
ญาติญาติ
หยาดแย้ม
หยดย้อย
ยุ่ย
จำไม่ได้
เละไปเลย
ไม่เป็นไรไม่น่าพูดเลย ไม่น่าเริ่มเลยจริง
อืม
เอาไม่ผมจะบอกว่าผมแสดงเดียวคือภาคสองตอนที่แบบเป็นฉากซึ้งใช่ไหมที่ว่าแย้มโผล่มาแบบมันวิกไปหน่อยอ่ะมันดูออกใส่มันเขาใส่วิก
อืม
ๆอ๋อ
ไงเขาไม่ได้ตัดผมใช่เขาตัวใส่วิกแล้วแบบว่ามันดึงสายตาเลยไม่เลยไม่แบบว่าไม่ได้แบบอารมณ์ร่วมเท่าไหร่
costume อืม อ๋อ อันนี้อาจจะอาจจะพี่ยังไม่ได้โฟกัสเหมือนแบบมันกำลังกำลังเข้าไปอยู่ในเรื่องเว้ยเหมือนตัวเองกำลังระหว่างดูกำลังเข้าไปอยู่ในเรื่องก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสแต่ว่าซีนนั้นดีจริงความเป็น
มันกำลังไปตรงนั้นใช่ไหม
ในภาคสองนะ
พี่ความเป็นอะไรเงี้ยเฮียแม่งอินสัตว์
รอบสี่นะคะสามสองหนึ่ง
เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลย
ใครอ่ะ
ไม่ได้นี่หว่า
หยาด
อ่า
ตอนที่เป็นที่เป็นคนสวยมากอ่าหมายหมายถึงว่าเป็นตัวจริง
นอกนอกจอนอก
ตัวจริงนอกนอกหนัง
เออสวย
จอ
นอกหนังเออ
มาก
ผมเป็นตัวละครที่ทรหดมากแบบว่าโอ้โหเจอนู่นเจอนี่เยอะแยะไปหมดก็ด้วยความเป็นตัวเอกอะ
อืม คือเป็นเป็นเป็นเหมือนตัวคือหมายถึงว่าทั้งเรื่องอ่ะเหมือนเล่าผ่านมุมเขา
เป็นตัวฝั่งคนดู
ใช่ใช่
เออ
เป็นตัวพาคนดูเหมือนกัน
เป็นตัวที่พาคนดูไปจูนทุกอย่างภาคสองอ่ะ
แต่ละจุด
เพิ่งถึงจะมาเป็นยักษ์ที่เป็นตัวแบบพาคนดู
อ่าอ่าใช่
ใช่ใช่
แต่ว่าในฝั่งมันจะแบ่งเป็นสองซีนเนาะซีนนั้นก็ยังกลับไปเป็นหยาดอยู่เออแต่ว่าซีนที่เป็นยักษ์เข้าป่าตะลุยก็เป็นมุมมองยักษ์
พอพูดถึงคนนี้ผมเสียดายที่ว่าคู่หมั่นเขาอ่ะ
อืมน้อย
เขาแบบเหมือนจะมีอะไรใช่แบบว่ามีทั้งในโปสเตอร์มีทั้งในแบบ standee แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่
น้อยไปหน่อย อืม แทบไม่มีอะไรเลย
ในหนังไม่เยอะในหนังไม่เยอะ
ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเลย
แทบไม่ไม่มีเลย
โดนพี่ยักษ์ขู่เฉยๆ
อืม
ในหัวระบบชื่ออะไรนะชื่อพิทักษ์ไม่ใช่
อืม น่าจะพี่ทักษ์
จำไม่ได้
ใช่นั่นแหละ
หรือว่าพี่ยักษ์
มันไม่ใช่
หมดยัง
รอบสุดท้ายค่ะ
<laughs> อีกรอบท้ายครับ
อ่านะครับ
สามสองหนึ่ง
ปอบตะพวงครับผม
มาถูกของเอง
กูจำออกแล้วกูจำออกวะ
มันจบแล้วไง
กูนึกออกแล้วลูกคนสุดท้ายชื่อยี่
หมดแล้ว อ่า
ยี
อื่ม
ยี่
ตาพวงคนที่รับเขาชื่ออะไรวะคนที่เล่นชื่อตาชะตะอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออนะประมาณนั้น
อ่า
แต่เฟี้ยวผมชอบนะตัวละครเนี้ย
คือ กู
ผมว่าเฟี้ยวดิ
ไอสัตว์ยิ่งซีนที่ผุดขึ้นออกมาจากดินมันเท่ชิบหายขนาดเป็น
อ๋อ
อืม
เป็นผีที่แบบคือไม่ใช่ตัวเด่นแต่ว่าแม่ง
ก็เป็นตัวคีย์สำคัญนะเพราะว่าเขาเป็นคนเลี้ยงผีแล้วก็ชอบที่เขามาเฉลยว่าแบบจริงๆแล้วในบ้านตอนนั้นน่ะก่อนที่คนจะไปเผาอ่ะคือเขากำลังจะชนะอยู่แล้วอ่ะ
เออ อืม คือเขาจะกำลังจะฆ่าเออ
ชนะอยู่แล้วจะไม่มีผีแล้วอ่ะ
เหมือนเหมือนคนที่ชอบเอามาทำเป็นมีมอะสมมติว่าปุ๊บกำลังจะเผาปุ๊บดับไฟแล้วจบ
แล้วจบ
<laughs> ไม่งั้นไม่มีเรื่องราวใหญ่โตมาขนาดนี้ก็เหมือนเรื่องเรื่อง The Stone อะ
เรื่องอะไร อ่า
พระแท้คนเกย์
ที่ดูแล้วใช่ไหม
อ่ะงั้นไม่พูดอ่ะเรากลับไปที่ธี่หยดอ่ะพูดถึงธี่หยดหน่อยทั้งสองภาคถ้าในมุมมองของคนที่ดูแล้วทั้งสองภาคชอบภาคไหนมากกว่ากัน
ก็พูดไปเถอะ ดูเรื่องไวดีด้วยซ้ำ ผมมาชอบภาคแรกมากกว่าตรงที่เรารู้ภูมิหลังของเรื่องอะเรื่องหลังของเรื่องว่ามันคือเรื่องสร้างมาจากเรื่องจริง
อืม เขาหยิบ material ที่มีอยู่แล้วมาใช้อืม
ใช่ผมก็เลยอินกับภาคหนึ่งมากกว่าเพราะด้วยความที่ภาคสองมันแต่งมันเป็นเรื่องที่เพิ่มเติมมาจาก
อืม อืม พี่รู้สึกว่าพี่ชอบในมุมของ detail เรื่องวิธีการเล่าอ่ะพี่ชอบอันแรกมากกว่าเพราะว่าด้วยมวลอ่ะถึงเราจะรู้อยู่แล้วแต่ว่ามันดูเป็นผีแต่ภาคสองมันดูเป็นเขาเรียกหนังอะไรวะที่
อืม
ไม่หนังผจญภัยนะ
เป็นแบบเออมันเป็นเหมือนจูเบนจี้อะไรประมาณ
ไม่ไม่ใช่ ผจญภัย
ไปสู้กัน
นั้น
มันแก้
สักอย่าง
มากกว่า
คำสาปนะไม่ใช่สู้ผีก็เรียกว่าแก้คำสาปใช่ไหม
อืม ใช่แล้วก็อะไรประมาณนั้นนะคือมันไม่แต่อันแรกอ่ะมันมีความแบบผีกว่าหน่อย
เออ
ใช่ใช่เยอะกว่าเยอะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในแง่ของงานงานสร้างอ่ะพี่ชอบภาคสองมากกว่า
งานสร้าง
แต่ว่าชอบทั้งสองภาค
ดีทั้งสองภาคกัน
อืมดีทั้งสองภาค
ผมชอบภาคสองที่แบบเขาเก็บแบบเหมือนเก็บ item อะเดี๋ยวเขาเอาตะกรุดมาใช้
อืม
อ่า
อืม
เอา
อ่า
อืม
มาใช้นี่นั่นมาใช้
โอ้โหมีดนู่นนี่นั่น
ถ้าชอบแบบนี้ต้องดูขุนพันธ์ทั้งสามภาคไปดูนึกออกว่าแม่งเท่แบบท่องคาถาแล้วปุ๊บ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 ปุ้งปุ้งแล้วเอฟเฟกต์ดีด้วย
ข้อสองนะคะ
เฮ้ยอยู่ข้อสองเองเหรอเนี่ย
ให้บอกชื่อตัวละครในภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม
โอ้ยเชี่ย
เหี้ย
ท่องเรียนบทอะ
จำไม่ได้อ่ะ
เยี่ยเก็บแต้ม
กูว่ากูไม่ได้แน่เลยสักอันนึงอ่ะ
เออว่ากูอาจจะพูดผิดบางคนแน่เลย
รอบแรกนะคะสามสองหนึ่ง
บอยครับ
เออ บอยท่าพระจันทร์
ไอ้เชี่ยอันนี้ไม่ได้จริง
บอยไม่บอยของเอ้ย
อ๋อ ของเตย
บอยของเตย บอยของเตยต่อเลยไหม
ดูนะแต่ว่าจำไม่ได้สักอันนึง
เออจำไม่ได้ช่วงหลังดูหนังจะจำตัวละครไม่ได้
กูไม่ได้เลยให้กับตันไปเลยห้าข้อ
เยี่ย
รอบสองนะคะสามสองหนึ่ง
เบียร์ของเตยครับ
อยู่ด้วยกันนะเนาะเขาอยู่ด้วยกันอ่ะเออทำไมวะ
ไปจัดไว้นัทเซเว่นให้มันหน่อยดิ
มึงอย่ามาซุงหลิง
อย่าซีเลงไอสัตว์กับซูลิง ต่อครับต่อ
รอบสามนะคะสามสองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยชื่ออะไรวะ
ฟลุกครับผม
เออ จะตอบคนนี้แหละ ลืมแม่งซะ
อ้าจำได้อีกจำได้อีกสองคนเลย
เออเก่งมากกัปตัน
ไป
ไอ้เหี้ยไม่
ไปต่อครับ
รอบสี่นะคะสามสองหนึ่ง
อบังเอ้ย
เฮ้ย ใครอะ
ไม่ได้เอาผมให้พี่หมูได้ครับผมให้พี่หมูได้
เผือกว่าตัวพระเอกอ่า
ผมจำพระเอกไม่ได้เฉยเลย
อ่า
พระเอกชื่อเผือกเออ
อ๋อพระเอกชื่อเผือกเหรออ๋อผมจำพระเอกไม่ได้
แต่เขาก็จะมีมีมนิดนึงตรงที่พอหนังมันออกมาแล้วอะว่าถ้าฉากนั้นอะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งอะฉากที่ร้านค้า
อ๋อก็ไม่ก็ไม่
อ๋อ
เออ
ก็หนังก็จบ
หนังก็จะจบเลย
น่าฟังแฟนแต่แรกนะไม่ได้โดนโดนทิ้งอีก
เออ ไม่น่าไม่น่ารั้นเลย
นางเอกชื่อก้อยปะวะ
นั่นคือก้อยครับแต่ไม่ได้ชื่อก้อย
ใช่ตามนางเอกไม่ได้เหมือนกัน
มึงเชื่อไหมหนังเรื่องนี้กูจำได้แต่ซูหลิงใส่โก
เขาไม่ได้พูดด้วยนะพูดนั้นนะในหนังก็ไม่มีด้วยนะ
ไม่จำเฮียอะไรไม่ได้เลยจำจ
ได้แม่มึงแล้วใช่ไหมที่มันทะเลาะกันในในร้านอ่ะเออ
ใช่ใช่ เพราะแม่ขายยา
เออแม่เขาเป็นคนปล่อย
รอบสุดท้ายนะคะ
ำกูไม่ได้คะแนนเลยตอนนี้
สามสองหนึ่ง
บังกัดครับผม
เฮ้
เออ พี่จ๋ายพี่จ๋ายใช่
ย
ไม่ฝรั่งด้วยนะ
ไหม
กัดไอ้กัดเอ้ยลังไอ้เหี้ย
โอ้โหเก็บแต้มเก็บแต้มโอ้โหเป็นฟิน
พูดถึงเรื่องนี้หน่อยนิดนึง
ไม่พูด
เอา
ไม่ได้คะแนนไม่พูดอีกแล้วโอ้โห
กูชอบสีที่สุด
ฮะก็จะพูดเรื่อง grading สวยใช่
ชอบ grading เรื่องนี้มากๆดีกว่าดีกว่าหนังเก่าเขาด้วยนะไอ้โฟคิง
จริง
ใช่ใช่เพิ่ง grading สวยมาก
ที่ว่าโทนสีแม่งสุด
ด้วยความที่ว่าผมว่าเรื่องเรื่องเกลี่ยสีอะไรเงี้ยมันอยู่ที่
ๆมูดหนัง
ฉากเหรอพี่
มูดมูดหนังด้วยแล้วก็พื้นที่ของที่หนังอยู่อ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่พี่มัน
อ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็อยู่แค่ในคุกกันเนาะมันก็เกรดง่าย
า เรื่องนี้มันอยู่แค่ในคุก
ไม่แต่ไม่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในมุมในมุมที่พี่พูดอะพี่พูดถึงแบบภาพรวมไม่ได้ดูแบบคือหมายถึงว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
เกียร์ภาคแรกอะเขายังรู้สึกว่ามันยังมีแบบมันยังไม่ได้ไม่คุมมูดทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ในมุมผมว่านี่มุม
อืม
อืม
ผมว่าเกี่ยวนะเพราะว่ามุมมันชัดว่าก็อยู่ในคุก
อืม
เออเพราะ
เกรดง่ายกว่า
ก็อาจจะด้วย
ว่าเรื่องนู้นเรื่องนู้นมันมีทั้ง
มีเช้ามืดเยอะไปหมดมีคอนเสิร์ตห้าง
เช้ามืด คอนเสิร์ตอยู่ในห้างอยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้
โรงเรียนก็มี
แต่ว่าหมายถึงว่า
ย แล้วอยู่แบบ
ในมุมพี่อะคือภาพภาพรวมที่แบบเราซูมปุ๊บออกมาแล้วรู้สึกว่ามองทั้งการเกลี่ยหนังทั้งมูดอะอันที่สองอะเขาเกลี่ยได้ได้คุมโทนมากกว่าแค่นั้นเองสำหรับมุมพี่
อืม เหรอ
นึกออกไหมเอาอย่างสมมุติว่าเราถ้าสมมุติว่าไปเทียบกับหนังอื่นเช่นอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงขุนพันธ์อะถ้าสมมุติเราซูมออกมาทั้งสามภาคเราจะเห็นเลยว่าเขาเกลี่ยปุ๊บเท่ากันหมดเลยทั้งเอ่อทั้งซีนทั้งทุกซีนถึงจะเป็นซีนกลางวันกลางคืนเขาจะมีการนำเสนอภาพที่มันมันดูแล้วมันไม่แบบเจิก
เออเออ พวกคิงมันโดดไป
มันไม่โดด
เอออะไรเงี้ยแต่พอมาเรื่องนี้พี่ว่าแม่งกริปมาก
โดดมา
ก็ผมเลยเข้าใจแบบนั้นอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยโอคิงอ่ะอันนั้นอยู่เพชรบุรี
เอออ่ะกูยอม
ไปทางนั้นไงไปคนละทิศ
กูยอมกูยอมมึงกูผิดเองตัดตรงนี้ทิ้งไปเลย
ไม่เป็นไรช่างมัน ช่างมันไม่เป็นไรตัดอันหลังเนี่ยทิ้งถึงไหนแล้วอ่ะ
แล้วพี่ว่าแล้วพี่ว่าหนุกไหมผมว่า
ความรู้สึกพี่พี่ชอบกว่าโฟคิงแต่ว่าในแง่บทชอบอันนั้นมากกว่าชอบโฟคิงมากกว่าภาคแรก
บันเทิงดีอะ
พี่ชอบภาคแรก
ในแง่บท
มาถึงโฟคิง
โหเรื่องนี้มันเอามันมากกว่าไหม
เออ อืมแต่ในทั้งงานสร้างอ่ะพี่ชอบชอบภาคชอบวัยหนุ่มมากกว่า
ชอบภาคชอบอันนี้ ผมชอบโฟหนุ่ม
โฟหนุ่มคือไม่ใช่หมายถึงว่ามันไม่ดีแต่ความชอบส่วนรสนิยมอ่ะเออ
รสนิยมไม่เหมือนกันนะเนาะผมชอบภาคสองชอบ
อ่าแล้วแต่คน
วัย
ความความวุ่นวายมัน
แล้วภาคสองไม่ใช่โฟคิงภาคสองเลยนะวัยหนุ่มภาคสองยังไม่ได้สร้างด้วย
หนุ่ม ยังไม่มา
เอ่อในแง่ของหนังใหม่อ่ะใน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 ช่วงเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยมันมีเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบในเนี่ยในในในยุคของเนี่ยในยุคโฟคิงในยุควัยหนุ่มในยุคเอ่อธี่หยดเงี้ย
ผมชอบเอ้ยคุณชายผมชอบคุณชาย
ถ้าถ้าสมมุติว่าหนังหนังไทยที่มัน
ครับ
dark dark แบบสี dark dark อะไรเงี้ยชอบเรื่องอะไร
ชอบไปเร่งเสียงมันเร่งเร่งแสงมันให้สว่าง
ลากหมูไปกระทืบไป จะได้จบคลิปนี้จะได้ไม่ต้องไปต่อ
หนังไทยครับ
อ่ะพี่ก่อนพี่พูดบ่อยมากหนังที่ตอนนี้ยังอยู่ในในดวงใจแล้วก็คิดว่าดูได้อีกกี่รอบก็ได้ก็คือขุนพันธ์คือทั้งสามภาคพี่วนดูไม่รู้กี่รอบแล้วพี่รู้สึกว่านี่แม่งคือ
ทำไมพี่ไม่จอดรถก่อนแล้วค่อยดูอ่ะ
เรื่องกูอย่าเสือก
เข้าบทบาทปะเนี่ย แล้วผมให้คุณหมื่นแล้วกัน
แพ้ไม่เป็นซะด้วย
มึงไอ้ มึงดูมึงดูแค่เปิดตัว
แพ้ไม่ แต่ละคน
พระเอกเหรอ
ตัวละครออกมากูก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยอนันดาอ่ะภาคแรกพี่น้อยวงภูอย่างเงี้ยถ้าเรื่องการแสดงแม่งไม่ต้องพูดถึงอ่ะเปอารักษ์อ่ะให้คนนึงคนนี้โตโน่
เออ
<laughs>
อ่าแต่ในเรื่องนั้นเล่นดี
เฮ้ยแต่ว่าโตโน่ในเรื่องนี้ดีมาก
เรื่องนั้นเล่นด
ก็เขาว่าเขาเล่นีแล้วเขากลายเป็นแบบ
ใช่คือ
ไบโพเลอร์
มันจะมีเขาเรียกอะไรว่ามันมีการแสดงแบบสองแบบถ้าแบบพี่จอยอ่ะพี่จอยคืออนันดาเขาจะเล่นแบบว่าทำความรู้จักตัวละครแล้วพอถึงซีนแล้วค่อยเข้าแต่ไอ้ แบบ method เนี่ยแบบ met ของไอ้แบบ method ของไอ้เนี่ยมันคือ
เล่นเล่นแล้วแบบมีโลกสองใบ
คือเอาเอาเข้าไปไว้ในตัวเอาเข้าไปไว้ในตัวแล้วเสร็จปุ๊บทำเสร็จเราต้องไปเอาออกเหมือนเอาของเข้าอ่ะ
เอาออกคือทำอะไรกินเหล้า
โตโน่ <laughs> ถอน ผมว่าเขาผมว่าเขาคิดไปเองอ่ะผมเคยฟังสัมภาษณ์เขาอ่ะ
ฮะ
ไม่แต่บางคนก็เป็นแบบ
อันนี้ผมอ๋อ
ไม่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 
นี้ไม่ได้หมายถึงโตโน่แต่หมายถึง
พูดถึงวิธีการ
อ๋อ
วิธีการ
แสดง
อ๋อหมายถึงว่าโดยรวมเหรอ
แสดง โดยรวมของของ
เออวิธีการแสดง
ของนักแสดงจะมีสองแบบอย่างที่มันบอก
นึกว่าของโตโน่
อืม
อ่าคือแบบ
มันเนี่ยถ้าสมมุติว่าอีกคนที่
แค่รู้ว่าเป็นใคร
ไอคนที่เล่นแบบเล่นวิธีเดียวกับโตโน่ที่พูดถึงเนี่ยคือพี่น้อยวงภู
อืม
พี่น้อยวงภูสมมุติว่าไปเข้าในซีนนะ
มันไม่ใช่ชุดแบบนั้นไปเลยใช่ไหมเหมือนกับ
เออเอาง่าย
ดูแบบอยู่ในกองอ่ะ
ใช่ใช่ผม
ๆคือ
เออเป็นแบบนั้น
นึกออก
เมื่อก่อนอะชื่ออาอาดอสแวยาฮีอาดอสวียาแฮ
เลย อ่าอ่าชื่อ มันคือชื่อชื่อตัวละคร
คือตัวละคร
เออ
จริงๆไม่ใช่ตัวละคร
ก่อนที่มันจะเป็นชื่อนี้
ชื่อคนจริงๆอ่ะเออ
ก่อนจะมาเป็นชื่อนี้มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่ง
ที่เป็น
ที่เป็นโจรกลุ่มก่อการร้าย
ชื่อจริง
ใช่ใช่ชื่อจริง
จริงๆ แล้วพอเสร็จปุ๊บผู้กำแบบคนที่ใหญ่กว่าผู้กำกับก็โทรมาบอกผู้กำกับว่า
ต้องเปลี่ยน
มึงต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนอ่ะมันจะมีโรงสักโรงหนึ่งที่โดนระเบิดเออก็เลยต้องเปลี่ยนพอต้องเปลี่ยนแล้วไปบอกพี่น้อยว่าจะต้องเปลี่ยนอ่ะสิ่งที่พี่น้อยทำคือ what และจะไม่เล่น
เออ ใช่
เพราะว่าเขาเอาไอ้นั่นเข้าไปแล้วแล้วอยู่ดีๆจะมาเปลี่ยนชื่อเขาอ่ะเขาจะเล่นไม่ได้แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบสมมุติว่าถ่ายเสร็จจะไปนั่งอยู่ในรถตู้ตัวเองเพราะไม่งั้น
เล่น ไม่ตอบแล้ว
เพื่อเอาออก
จะต้องคุยกับคนอื่นถ้าคุยกับคนอื่นแล้วตัวมันจะออกเขาก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในรถตู้แล้วถึงเวลาแสดงปุ๊บก็คือออกเข้ามาอยู่ในซีนแล้วก็เล่นเลยอะไรเงี้ย
มันจะเป็นตัว
feel จาเรเลโต้
อ่าประมาณนั้น
อืม
จาเรเล
บางคนก็แค่ทำความเข้าใจให้รู้ว่าอ๋อตาคนนี้เป็นใครทำอาชีพอะไรลักษณะท่าทางเป็นแบบไหน
อืม อ่าเนี่ยอันนั้นก็คือจะเป็นวิธีการแสดงของเนี่ยพี่อันดามาริโออะไรเงี้ยเออ
เออ
ศึกษาตัวละครกับเป็นตัวละคร
อ่าใช่แล้วบางคนเอาออกไม่ได้จริงๆก็คือบางคนต้องไปพบจิตแพทย์เพื่อเอาออกบางคนต้องไปพบกับ acting coach หรือว่าครูสอนการแสดงเพื่อเอาออกคนบริเวณโดยรอบก็บอกว่าแบบนั้นพี่โขมก็พูด
อืม เออเออ คนเป็นจริง
อ่าพี่ไอ้นั่นก็พูดเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
ๆไม่รู้ผมไม่เคย
แล้วแต่ เราอย่าเอาคติเรื่องส่วนตัวไปใส่ไว้กับตัวแสดงนะ
ไม่เคย
อืมไม่เคย
ไม่แต่ว่าผมเคยเห็นสัมภาษณ์เขาแล้วผมรู้สึกว่าผมแอบรู้สึกว่าคนคนที่แบบเขาเป็นจริงๆเขาไม่น่าแบบว่าเอามาพูดอะไรเงี้ยถ้าถ้าส่วนตัวอันนี้เขาดูเหมือนพูดแบบว่าเป็นไว้เพื่อแบบตอนนั้นเขาทำสักเรื่องแล้วเขาเลยบอกอ๋อที่ผมทำมันเนี่ยเป็นดราม่าเนี่ยเพราะว่าเอาบทบาทอันเนี้ยไม่ออก
เดี๋ยว อืม
อ๋อ
อืม
เออผมรู้สึกว่าเอ๊ะ
ที่พี่ที่พี่จำได้อะพี่ไม่ได้จำบทสัมภาษณ์เขาพี่ไปจำเหมือนบทสัมภาษณ์ของพี่โขมกับพี่เออ
ของพี่ผมนี่แหละ กับกับพี่จอย
กับพี่จ่อยในน่าจะแคมปิ้งมั้งอ่ะจบครับของผมขุนพันธ์ประหลัดชู
เรื่อง เออ
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง
หาหนังเหรอ
เดี๋ยว
ผมให้ผมให้ลองของได้ไหม
ลองของไหน
ลองของเออลองของเออ
หนังเก่าไม่ใช่ภาคใหม่ใช่ปะ
ใช่ ไม่ใช่ภาคใหม่ลองของแต่ว่าตัวละครแหละครูพนอ
อืม อืม
อืม
ที่ไม่ใช่ลองของที่แต่งเมียเข้าบ้านแต่เป็นลองของเทพสามตา
เรามาโดนใจทงเทพสามตาเรามาโดนใจ
ไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นน่ากลัว
ว่าคนละลองละ
อ่าทำไมถึงชอบ
น่ากลัว คือถ้าดูตอนเด็กอะผมรู้สึกว่าพวกฉากตัดตัวตายอย่างเงี้ยหรือเอาเพื่อนมาทำเป็นผมมันน่ากลัวผมจำไม่ได้ไอ้ที่หัวไปลงหม้อแล้วแบบหน้าเดือดอะ
อืม แล้วแบบพี่
หรือว่าแบบฉากกินเนื้อฉากกินเนื้ออาจารย์เพื่อจะเอาของเข้าตัว
เกลียดมากที่สุดคือที่มันแบบเอาตะปูแล้วค่อยๆออกจากนิ้วแล้วเห็นแบบรอยๆบี
อ๋อใช่ใช่น่ากลัวมากเขาเขาใช้แบบพวกเขาเรียกอะไรนะแบบคนแล้วก็แบบว่าให้มันแบบออกมาจริงอะไรเงี้ยน่ากลัวดึงเล็บอย่างเงี้ยภาคนั้นผมจำได้
ที่ ตะปู อืมตะปู คือ พี่เป็นคนขยงอะไรพวกนี้แบบสมมุติว่าฉากคอเงี้ยกูจะรู้สึกว่าเสียวคอ
เอออันนี้ออก เสี่ยวคอว่าใช่แล้วเขาแบบไม่ได้ใช้
อืม
ซี จี ไม่ใช่อะไรเขาใช้แบบผมไม่รู้เขาเรียกว่าเทคนิคอะไรอย่างนั้นนะที่แบบแบบเป็นพ็อปเลยอ่ะ
makeup effect
เออ
makeup
ใช่เป็น
ใช่
effect
พ็อปเลยใช่เป็นเอฟ
เป็ด
อืม
เฟกต์ไปเลยน่ากลัว
ผมไม่มีอ่ะถ้าแบบทรงเนี้ย
เรื่องของมึง
เอา
พอใจแล้ว ไอสัตว์เมื่อกี้พูดวัยหนุ่มก็พูดไอ้นี่ก็พูดแต่ไม่ชอบเอ้ย
ต่อเด็ก อันนี้เข้าบทบาทแล้วเนี่ย อันนี้ก็เรียกเข้าบทบาท
ปิดครับ สรุปคะแนน
สรุปคะแนนนะคะ กัปตันได้หกคะแนน
เฮ้
ไม่ได้หกเองอ่ะผมรู้สึกผมได้เป็นสิบแล้วเนี่ย
พี่บูได้สามคะแนน
เฮ้
พี่ปั่นได้หนึ่งคะแนน
หนังห่วยมากแค่นี้ครับ
มีบทลงโทษหยอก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 
โอเคครับนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับทุกคนชอบคลิปหนังเรื่องไหนหรือว่าชอบอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้หรือมีบทละครตัวไหนในสองเรื่องนี้ที่ชอบพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ
ที่ชอบ
อีพีหน้าเล่นเรื่องไหนแนวไหนธีมไหนเสนอมาได้ในคอมเมนต์
ครับ อ่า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 มีธีมไหนที่อยากให้เอาไม่นั่นเดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานเอาไปเก็บมานะครับก็
ซีซีพี่อุ่มครับผม เราขึ้นอีเมล
ไม่ใช่อีเมลเนี่ย แล้วส่งอีเมลไม่ได้ส่งมาแนะนำนะส่งมาด่า หรือด่าเรื่องอะไรด่าเรื่องโตโย่
โอ้
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับ Subscribe ไลค์แชร์พวกเราไว้ See you again ในคลิป bye ครับ
ครับ